เอแข่งรถอะที่แบบเหมือนกับว่าแข่งอึดอะใช่ไหมแข่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมพี่ไอ
ใช่สิจริงๆฉันยังพูดไม่จบเลยนะตะเกียฉันไปเรื่องนี้ก็ได้ต่อเกรฟค่ะกำลังทำผลงานได้ดีเลยนะใน
มันเป็นยังไงอะ เออ ครับ
ต่อจากไหนคะ
วงการต่อเกรฟ
อ๋อเขาเป็นชื่อของเขา
ต่อใครอะ
พี่ต่อเกรฟ
อ๋อ ชื่อต่อเกม
ในวงการเอฟ ไอ เอ โอ้ต้องดูต้องดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ
ค่ะ โดยคุณต่อเกรฟเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นนักแข่งชาวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมพร้อมเพื่อนร่วมทีมออกสตาร์ทอันดับ สอง ของ pole position ในรุ่น แต่ว่าเมื่อทำการแข่งขันผ่านไปแค่ ห้าสิบแปด นาทีนะคะ ปรากฏว่ายางแตกค่ะทำให้แขนปีกนกหักนะคะ แล้วก็ทำให้ต้องเข้า pit เป็นเวลาถึง ยี่สิบแปด นาที โอ้โห นานมากๆ จึงต้องตกไปอยู่เป็นอันดับสุดท้ายของรถที่แข่งทั้งหมดเลยอ่ะเสียดายจังเลย
แต่อย่างไรก็ตามครับนักแข่งของไทยเนี่ยพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมก็ได้ทำอันดับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆจนสามารถเข้าสู่เส้นชัยได้ในอันดับที่แปดของรุ่นและก็หล่นไปอยู่อันดับที่สามนะครับมีคะแนนรวมในหนึ่งร้อยสี่คะแนนของคะแนนรวมทั้งหมดนะครับหกสนามตามหลังอันดับสองเนี่ยอยู่สิบสามคะแนนอันดับสองเนี่ยมีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ตามหลังอันดับหนึ่งอยู่สามสิบหกคะแนนที่มีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบคะแนน
อ่ะสำหรับการแข่งขันยังเหลืออยู่อีกสองสนามก็คือที่ญี่ปุ่นแล้วก็จีนค่ะโดยต่อเกรฟพร้อมเพื่อนร่วมทีมจะ แข่งขันอีกครั้งในวันที่สิบสี่
Of the, the, the puncture was
ตุลาคมนี้นะที่สนามฟูจิสปีดเวย์ประเทศ
the suspension failure.
ญี่ปุ่นค่ะ
I think it's that's down
ครับ
ช่วงหน้า
to the